มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะแม่หมอแพตตี้จะขยี้เบอร์ของใคร เป็นเบอร์ของคุณณัฐกร สองหกห้า เก้าห้าเก้าสี่ ทำการเกษตร เบอร์ถูกเปลี่ยนมาแล้วค่ะ เบอร์นะคะไม่มีเลขเสียเลย แต่ไม่ค่อยเข้ากับการเกษตร ห้าเก้า แล้วก็ ห้าเก้า แล้วก็ สี่ เลขพวกนี้นะคะจะส่งผลนะคะทำให้ขึ้นคาน เป็นเบอร์ของพระใช้ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องทำการเกษตรแล้วค่ะทุกคน บวชเลย <laughs> นะคะบวชเลยค่ะ เพราะว่าเลขมันจะขาดความ active ขาดความขยัน คุณทำการเกษตรนะคะ คุณจะต้องมีการ active นะคะ ใช้แรงนิดหนึ่งแม่หมอก็เลยรู้สึกว่าเบอร์นี้อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ คุณณัฐกรนะคะ แล้วก็เบอร์เนี่ยมันจะทำการกุศลเยอะไปหน่อย แล้วก็อาจจะทำให้คุณใจดี แล้วก็ใช้เงินนะคะ ไปกับช่วยเหลือคนอื่น เพราะเบอร์นี้ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ใช้จะเป็นเบอร์พระ ถ้าเป็นผู้หญิงใช้จะเป็นเบอร์แม่ชี เลือกเอาว่าเราจะเป็นแม่ชีหรือว่าจะเป็นเกษตรกรนะคะแล้วเบอร์นะคะไม่เสียแต่ว่าแม่หมอรู้สึกว่าไม่รวย หากอยากรวยทำยังไงคะ ทักแชทสิคะรออะไร ทักแชทเลยนะคะพบกันกับแม่หมอแพตตี้นะคะ หรือว่าอยากให้นักวิเคราะห์ของเรานะคะ เปลี่ยนเบอร์ให้นะคะ เพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทาง Mu-Station นะคะ มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านพลังศาสตร์ตัวเลข บอกเลยว่ามืออาชีพมากๆ และเป็น professional มากๆนะคะ ยังไงก็ฝาก Mu-Station ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันกับแม่หมอแพตตี้ค่ะ